สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับการแกะสินค้าจาก Shopee อีกแล้วนะครับ ตัวนี้คือถุงนิ้วเล่นเกมที่ผมสั่งมาครับ ผมสั่งมาทั้งหมด 2 ชิ้นครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหาเหมือนผมไหมเวลาเล่นเกมนะครับ หน้าจอเราก็จะเป็นคราบลายนิ้วมือนะครับ เวลาทัชก็จะฝืดติดนะครับ ทำให้เราไม่สามารถ control เกมได้อย่างที่คิดนะครับ แต่ว่าเราจะหมดปัญหาพวกนั้นไป ถ้าเราซื้อเจ้าถุงมือใยเงินเล่นเกมตัวนี้มานะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถุงมือเล่นเกมตัวนี้นะคืออาวุธลับสายเกมเมอร์ลองเลยครับ วัสดุเกรดพรีเมียม เล่นสบายทั้งวัน ไร้ขอบสัมผัสตรงจุด 100% ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยว่าเวลาเราเล่นไปเหงื่อมันออกมันจะเอาอยู่ไหม ต้องบอกกันเลยครับว่าเหงื่อออกก็เอาอยู่ ตัวเนี้ยทัดลื่นไม่มีหลุด กันน้ำกันเหงื่อเปียกก็ทัดติดนิ้วลื่นไม่มีหลุดเลยครับ เจ้าตัวเนี้ยน่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันดูครับ ต่อไปนะครับผมก็จะใส่ถุงนิ้วเล่นเกมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนสัมผัสมันเป็นยังไงบ้างครับ
โดนยิงอะ
มึงก็ปัดซ้ายปัดขวาแหละเน้นปัดซ้ายปัดขวาแบบดูให้ดูความลื่นถุงกับไอ้ ให้ดูประสิทธิภาพถุงมือว่าเฮ้ยมันใส่แล้วแม่งลื่นขึ้นนะจอไม่เป็นคราบลายนิ้วมือนะนั่นแหละถุงมือนำไฟฟ้าทำให้การขยับนิ้วแบบมันโอเคขึ้นอะไรเงี้ย
ยังไม่ถ่ายใช่ไหมยังไม่ถ่ายใช่ไหม
ยังนะเห็นไหม
นี่นะครับ
ต้องลองลงไปฆ่าบอทสักตัวสองตัวก่อนนะ นะ โอเคเพื่อนเนี่ยลองหมุนซ้ายหมุนขวาดิ รู้สึกโอเคขึ้นไหม
โอเคครับ
มันตามนิ้วไหม
ตามนิ้ว
โอเคไปไล่ยิงบอทสักตัวดิโชว์พาวหน่อย เอ๊สวย เอายิงบอทมิสไซล์ทิ้งดิ
เอ้า
ปืนเม็ดหมด หัวควยแต่ปืนเม็ดหมดเอ้ยมันมีพวกมานะฝั่งนั้นนะฝั่งข้างหลังนะ
พูด
โอเคได้โดปืนบอทเล่นในควยลูกซอง มาเลยเอาเม็ดเก็บไม่ได้
โอ้โหไอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่บอกกูเขาอะไรนะมึงเอ้ย
โคตรรั่วนั่นแหละวิ่งไปเจอเดี๋ยวนี้แหละไป เย้ลูกซองงัดบอทเอาวะ นั่นแหละคนข้างหลังอะขวามือ โอ้โหไฟฟ้าด้วยเหี้ยโอ้โหเฮ้ยมันหลบ มันมีจูริเคนเปล่า มึงมีจูริเคนไหม ปาแฟดไปหันหน้าหนีดิเหี้ย โดนแฟด เฮ้ยมอนเอาดีๆคุยเถอะ
อ่ะฝึกลองเสียงเอา
มึงคิดว่ามึงเป็นพระเอกหนังหรือไงเหี้ย เหลือตัวเดียว
เฮ้ย โอ้โห
มียาเปล่ามียาเปล่า
ช็อตเทพเจ้า
หนีเลยมันเหลือตัวเดียวแล้วหนี เออมีแฟดมีอะไรเปล่า ปาแฟดไปอีกรอบน่าจะสู้ได้อยู่ เฮ้ยมันจะชุบเพื่อนวะ นี่แหละเอาเลยมีดฟัน มีดฟันสวยมีดฟันมีดฟันมีดไล่ฟันเลยมีดไล่ฟันเลย เอ้ยอีกนัดเดียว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 
เฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงโดนกู
นัดเดียวเอาดีๆเอาดีเอาดีๆดิ เออสวยไปหายาเฮ้ยเกือบตาย ชั่วจาน เจอ บอทกิกกี้เข้าไปไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาอีกนะเนี่ยอีก3ตัวกำลังวิ่งมา
นี่นะครับการใส่ถุงนิ้วมีดคมกริบ
ชั่วจาน เย้เอาเรื่องมาเอาเรื่องมา